วันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ ไม่ใช่แนะนำสิจะมา พามาดูช่องแล้วก็มา ให้ดูคอมนะคะ อุ้ยว่าผมมีอะไรบ้างเนาะ ทีนี้ถ่ายในโทรศัพท์นะคะ ก็มันก็สั่นๆเนาะถ้าใครเวียนหัวก็ ดูในจอ เล็กหรือจอใหญ่นะคะ เอาดูในจอใหญ่นะคะถ้าใครเวียนหัวเนาะ นี่อันนี้แบบว่าเอา นี่ปิด ก็ปิด แล้วก็ ถ้าจะเปิดช่องของผมดูนะคะวิธีผมนะก็กดไปที่ Google หรือจะ search หา YouTube ก็ได้เนาะ เดี๋ยวอันนี้เปิดใน Google ก่อน นี่พอเข้ามาก็จะเจอ หน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วกดเข้าไปใน YouTube ชึก แล้วก็กดค้นหานะครับ วิดีโอนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ แล้วกดตรงอันนี้นะครับ นี่เป็น วิดีโอใหม่ครับทุกคน นี่ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ว่านะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ ผมขอติดตามกันนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่ได้มาก็กดติดตามด้วยก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับหนึ่งทีพอ แล้วก็มาดูวิดีโออื่นนะครับทุกคน วิดีโอนี้ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ผมคอมเมนต์ใช่ไหม ทุกคนก็คอมเมนต์ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวนะ ไม่ถนัดอ่ะ นี่ก็ได้นะคะ นี่ กด enter มันก็จะ ไปอีกบรรทัดหนึ่งนะ ก็กดส่งนะทุกคน เมาส์หาย นี่ หายไปไหนอ่ะ ออกมาครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดชอบความคิดเห็นด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ วิดีโอนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันผมมีเยอะเนาะถ้าจะดูแฮชแท็กนะ ก็มาดูตรงนี้ได้ ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ เข้าไป แฮชแท็กผมมีไม่ค่อยเยอะนะ นี่ นี่อย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคน เดี๋ยวกันนะ ไม่ถนัดเลยปวดแขน นี่ แล้วก็นี่คือคอมของผมนะครับ นี่ เดี๋ยวกด เปิด Google Home อีกครั้งนะ นี่กด เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะครับ กด YouTube อันนี้ปิด นี่ เรื่องนี้นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย มันก็จะมีดูนะ มันก็จะมีให้ดู นี่ไม่ใช่ นี่ นี่เป็นโมโนเรลนะครับ ก็มาทวนกันอีกนะครับทุกคน นี่เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ต้องปรับเป็น HD ไม่มีหรอ นี่ ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไม่ใช่กดติดตามกดไลค์นะครับทุกคน นี่ สวัสดี ทุกคนเลยนะ โอเคสำหรับการดูช่องนะครับ ก็กดตรงนี้นะ นี่อย่างที่บอกไว้เนาะ สำหรับพวกนี้ยังไม่มีนะ นี่ต้องการ อย่าลืมดูกันครับทุกคน โอเคแอปของผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็จะมีเป็น พวกนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมกันเนาะ นี่เป็นเกมที่ยังมีอยู่เนาะ แต่ส่วนใหญ่ จะหายหมดแล้วนะ เกมพวก เครื่องบินอย่างเงี้ย View e Train Sim อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะหายหมดแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้ นี่แตะ2ครั้งนะคะ มันเกมอะไรก็ไม่รู้อะ ใครโหลดมาไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่เกมพวก ส่วนใหญ่เกมจะหายหมดแล้วเนาะ เนี่ย ก็จะมีเป็นพวกนี้นะ ที่ไหนนี้ มีเกมอะไรไม่รู้ เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ที่จริงเราเปิดไฟล์ เกมก็ได้ที่ผมโหลดมา ส่วนใหญ่มันจะออกไปหมดแล้วเนาะ แจ้งเตือนอะไรปิดไป จะเป็นพวกเนี้ยครับ พวก Google Play เนี้ย นี่ X-Plane อย่างเงี้ย Tensor Generator อย่างเงี้ย BE Train Sim มันก็ยังอยู่นะ แต่มันลบไป แต่ผมลบไปแล้ว มันหายหมดแล้วเนาะ นี่ X-Plane ทุกคน กดเปิดเนี่ย นี่ X-Plane ทุกคน X-Plane ออนไลน์ เข้ามาเจาะลึกที่หลังกันเอา นี่ไงทุกคน นี่ Xpen 11 ถ้ากดออกกดอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันต้องรอโหลดก่อน นี่ทุกคน นี่นะที่เครื่องนี้มันถ่ายนานได้อะ รอโหลดกันนะทุกคน โหลดนานมากเลยอะเกมนี้แล้วมันออกก็ไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวปิดเครื่องแล้วนะครับทุกคน นี่ปิดแล้ว ก็เปิดใหม่ นี่ เปิดใหม่ทุกคนมันก็จะได้ออกเนาะ กด enter นี่ปิด อันนี้ทุกคน นี่ มันก็มีแบบว่าหลายอย่างเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะคือตรงนี้ใหญ่มาก แล้วก็ถ้าจะลบนะครับ ตีกรอบ เอา เดี๋ยวนะ ต้องตีแบบนี้ ตีแบบนี้ครับทุกคน กรอบนี้ก็กด delete ปึ๊ก แล้วกดก็ yes นี่จะออกแล้วทุกคน โอเค นี่เป็น Microsoft PowerPoint นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ Don't save เราไม่ได้มาพิมพ์นะ เรามาให้ดูคอมเฉยๆ นี่เป็น มี Apple นะ ไม่รู้มันคืออะไร ผมโหลดมาทำไมก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าแอปที่มันจำเป็นนะคะ แม้เราจะโหลดก็เถอะมันไม่ให้ลบอะเสียดาย เครื่องนี้มันสามารถเปิดเพลงได้นะครับ แต่ผมจะไม่เปิดกันเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ โอเค วิธีใส่ background นะ ก็ ที่นี้นะ นี่ ก็กดนี้นะครับ รูปภาพ นี่ผมปรับเป็นภาษาไทยแล้วมันยังไม่มีเลย ถ้าใส่นี้ใช่ไหมครับ ก็กดตรงนี้ นี่ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้มันก็จะเป็นภาพนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวภาพเดิม นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนภาพแล้ว โอเคสวยต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายครับ